เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตลาดพร้าวบึงกุ่มพรรคก้าวไกลครับท่านประธานที่เคารพครับเรื่องแรกครับหมู่บ้านวิชั่นครับนวมินทร์แปดสิบห้าครับหมู่บ้านนี้ครับกำลังจะเกิดปัญหาหลักก็คือการถูกเอกชนทิ้งนะครับเป็นหมู่บ้านใหม่ครับซึ่งตอนนี้ไม่มีเอกชนที่เป็นเจ้าของหมู่บ้านเข้าดูแลเลยนะครับตอนนี้ชาวหมู่บ้านเดือดร้อนกันมากครับอยากฝากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งติดตามภาคเอกชนที่เป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้ด้วยครับ ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นที่สองครับตลาดอินทรารักษ์ครับนวมินทร์เจ็ดสิบห้าครับบริเวณนี้ครับส่วนใหญ่นะครับเป็นที่ที่อยู่ระหว่างรอการยกโอนครับอยากให้ทางท่านประธานครับประสานต่อไปยังกทมครับเร่งประสานงานการดำเนินการเพื่อยกโอนที่ดินผืนนี้นะครับให้กับสาธารณะจะได้พัฒนาร่วมกันต่อไปครับต่อไปครับท่านประธานครับบริเวณตอรวมโชคครับทราบมาว่าขณะนี้ครับบริเวณชาวโชคชัยสี่ครับเกิดเหตุกล้องวงจรปิดเสียเยอะมากนะครับมีโจรลักขโมยค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้กทมเข้าตรวจสอบครับ เรื่องที่เรื่องที่สี่ครับเรื่องตู้โทรศัพท์ครับบริเวณตลาดตอรวมโชคโชคชัยสี่เช่นกันครับ จุดนี้ครับเป็นตู้โทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้นานแล้วครับอยากให้ทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับเร่งย้ายออกนะครับเพราะว่ากีดขวางทางเดินของพี่น้อง ชาวลาดพร้าวเป็นอย่างมากครับ สุดท้ายครับ เรื่องในอดีตครับท่านประธาน ที่ได้ปรึกษาหารือครั้งที่แล้วครับยังไม่มีเรื่องใดๆที่ดำเนินการเลยนะครับของทั้งตัวผมเองและเพื่อนในกทมทุกเขตนะครับอยากให้เร่งติดตามให้แก้ไขนะครับเพราะว่านี่เป็นการหารือครั้งที่สองแล้วนะครับของพรรคก้าวไกลและของเพื่อนกทม จากเท่าที่สำรวจมาครับน้อยเรื่องมากที่ได้รับการแก้ไขอยากติดตามเรื่องในอดีตด้วยครับขอบคุณครับ